การจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย เรื่อง วัฏจักรของฝน
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อย ที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกัน มาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
อะจุยเสียงอะไรคะเด็กๆ ถ้าจะไม่ดีเดี๋ยวครูขอตัวไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ
ตะเอ๋ นี่ก็คืออุปกรณ์ของครูในวันนี้นะคะเด็กๆ แต่เอ๊ะ เมื่อกี้เด็กๆได้ยินเสียงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อกี้เป็นเสียงฟ้าร้องนะคะ ฟ้าร้องก็คือสัญญาณเตือนว่าฝนกำลังจะตกลงมานั่นเองค่ะเด็กๆ และเด็กๆรู้ไหมคะ ว่าฝนที่ตกมาจากบนฟ้านั้นมาจากไหนกัน เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูพี่ออยจะพาเด็กๆทุกคนไปเรียนรู้เรื่องฝนกันค่ะ นั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ว่าฝนที่ตกมาจากบนฟ้านั้นมาจากไหนกันนะ ไปกันเลยค่ะ วัฏจักรของการเกิดฝน ฝนเกิดจากดวงอาทิตย์ และน้ำค่ะเด็กๆ เมื่อน้ำโดนความร้อนจากดวงอาทิตย์ ก็จะระเหยขึ้นสู่ท้องฟ้า และรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆใหญ่ๆ จากนั้นนะคะ ก็ตกลงมาเป็นฝนนั่นเองค่ะเด็กๆ และหมุนเวียนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆ และนี่ก็คือวัฏจักรของฝนนั่นเองค่ะ
สำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้ ครูจะพาเด็กๆไปทำอุปกรณ์กันฝนจำลองกันจ้า อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ สี กระดาษ กาว กรรไกร และอุปกรณ์ตกแต่งค่ะเด็กๆ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆพับกระดาษ พับตามคุณครูเลยนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นใช้นิ้วรีดนะคะ ขอบกระดาษให้เรียบสนิทนะคะเด็กๆ เด็กๆพับสลับไปมาแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะคะ พับจนสุดกระดาษเลยจ้า เมื่อเสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ นี่ จากนั้นนะคะครูก็จะพับครึ่ง เพราะครูต้องการให้อุปกรณ์ของครูวันนี้นั้นมีหลายสีนั่นเองค่ะ ไหนเด็กๆลองคิดดูซิว่าวันนี้ครูจะทำอุปกรณ์กันฝนอะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่ะ ระหว่างที่เด็กๆคิดเดี๋ยวครูขอทากาวก่อนนะคะ เพราะว่าครูต้องการให้กระดาษสีทั้งสองนั้นประกบติดกัน ครูจะทากาวที่ขอบกระดาษทั้งสองสีนะคะเด็กๆ แล้วก็ประกบติดกันแบบนี้เลย เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ครูก็จะไปวาด ก้านอุปกรณ์กันฝน อ่า เด็กๆนึกออกหรือยังคะว่าวันนี้ครูจะทำอุปกรณ์กันฝนอะไรเอ่ย อะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้ครูก็จะทำร่มกันฝนนั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อครูติดร่มที่ครูพับลงไปเลยนะคะ ครูก็จะตกแต่งนะคะ ใบงานของครูให้สวยงามแบบนี้เลย เด็กๆนะคะจะพับหรือจะตัดจะระบายสีร่มของเด็กๆรูปแบบไหนก็ได้นะคะ แต่มีข้อแม้ว่าให้ตกแต่งตามจินตนาการของตนเอง ไม่ตกแต่งเหมือนของครูนะคะ
เมื่อทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปคู่กับผลงานตนเองส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ
ไว้เจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้า วันนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ